สบายดี
โดยสบายดีน้องพลา
โดยมาพบมาพอกันคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็
เป็นอะไรมื้อนี้เป็นตะเพงกว่าเก่า
โดย
เพิ่นแต่งตัวเป็นตะเพงมือพักมือผ่อน
บ่มีมื้อนี้
อืม
แต่เก่ามีบ่
ก็มีอยู่
เอานี่ก็สิไปปีเลยสิไปปีจังปล่อย
<laughs> บ่แม่นสาวไปปีจึงโปย
สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวคือเก่าเนาะทุกคนเนาะเส้นเก่าเส้นเคยทุกคนเอ่ยมื้อนี้เนาะมาพบมาพอกับสาวบุนเปี่ยงสาวบุนเปี่ยงกับพา เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนมาหาสาวโสดคือเก่าทุกคนเอ่ยซึ่งว่าสาวโสดคนนี้ก็คือน้องพอลล่าเนาะเป็นน้องพอลล่า <laughs> กามแวะเวียนมาหาทางน้องเพิ่นคือเก่าอะไรเนาะทุกคนเนาะมาถามไทยเรื่องราวอ่ะชีวิตการเป็นอยู่และก็เรื่องความหักเนาะคือพัฒนาหรือว่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้วอ่ะคือเปิดใจมานี่ก็ได้แบบโดนเติบแล้วนะทุกคนแบบว่าอ่ะได้คนคุยหรือว่าได้มีการแบบว่าพัฒนากับหนุ่มๆเนาะคบคบหาดูใจกันอหย่างประมาณนี้นะทุกคนเลยก็คือก่อนที่สิเข้าไปโอบไปลมเนาะกับสาวโสดของเฮาก็คืออยากฝากเนาะทุกคนเนาะฝากถึง เอฟ ซี หลายๆท่านที่ว่า ที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์อ่าในทางลบเนาะทุกคนในทางลบอ่าอันนี้ก็บ่บ่ติบ่ว่าเนาะทุกคนเนาะมันก็มีมีหลายมีหลายคอมเมนต์ที่ว่าอ่ะในแบบแง่ลบเนาะทุกคนเนาะเว้าในแง่ลบประมาณนี้ทางสาวเปียกก็ได้อ่านเนาะทุกคนได้อ่านทุกทุกคอมเมนต์เนาะทุกคนเนาะทุกทุกคอมเมนต์ก็ส่วนหลายก็สิเป็นอ่าเปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยอย่างประมาณนี้เนาะเขามาคอมเมนต์อ่ะใต้คลิปของสาวเปียงว่าซั่นซะเนาะคือเขาไปอ่านนี่ก็ยังงงอยู่เนาะทุกคนว่า ว่าแบบเปิดใจอหย่างประมาณหยังเป็นหยังคือว่าประมาณนั้นก็คือมันมันก็มีคนที่ถึกตัวถึกหลอกถึกต้มอหย่างประมาณนี้เนาะอันนี้เฮาก็บ่ติบ่ว่าเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคยมีบาดแผลหรือว่าเคยเจ็บช้ำมาแต่ว่าทางเฮาก็บ่อยากให้แบบว่าเหมารวมเนาะทุกคนเหมารวมอ่ะสาวโสดหรือว่าสาวลาวของเฮาเนาะว่าแต่ละคนนี้มันบ่คือกันแนวความคิดก็บ่คือกันหั้นนะทุกคนเอ้ยถามว่าเฮาจะจีบเฮาจะฮักจะมักกับไผเนาะให้ทุกคนใช้สติและก็จงมีสตินำกันเนาะว่าอ่าห้ามแบบห้ามไว้ใจไผง่ายๆแบบซี้ซะคือเฮานี่บ่ได้พร้อมทางนั้นหรือว่าทางนี้เนาะเฮาเป็นกลางเด้อทุกคนเป็นเป็นกลางเนาะบ่ได้พร้อมทั้งอ่าสาวโสดบ่หรือว่าบ่ได้พร้อมทั้งหนุ่มๆเนาะเป็นกลางหรือว่าเป็นสื่อเป็นสะพานให้ซื่อๆเนาะคือความสามารถหรือว่าหน้าที่ของเฮาก็คือมีมีมี มีแต่ว่าถ่ายทำเนาะถ่ายทำให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่าเออสาวโสดคนนี้เป็นประมาณใดนิสัยใจคอเป็นประมาณใดหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนพิจารณาเอาเองแล้วก็ เลือกเองว่าอ่าจะแบบว่าลองลองคุยกับไผอันนี้เฉพาะคนที่โสดเนาะคนที่มีลูกมีเมียอยู่แล้วคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ บ่อยากให้เขามาคุยกับสาวโสดของเฮาว่าซั่นซะคือมันก็สิเสียเวลาทางสองฝ่ายและก็เสียความรู้สึกนำเนาะดังนั้นก็คือมีควรมีสติทางสองฝ่ายเพราะว่าอันนี้บ่ฮู้ว่าไผหลอกไผกันแท้ บางที่นี่คนที่มีลูกมีเมียอยู่แล้วก็มามาหลอกสาวโสดของเฮาและก็หลอกลมกันเนาะดังนั้นมันก็เฮ็ดให้เกิดการแบบว่าเสียเวลาเวลา ที่เขาแบบว่าเออจะได้พ้อกับหนุ่มโสดอีหลีแล้วก็ฮักมักกันอะไรนะทุกคนเลย ก็มีแต่เท่านั้นแหละเนาะอยากฝากถึงทุกคนให้มีสตินำกันว่าซั่นซะห้ามเมารวมเนาะทุกคนคือทางสาวเวียงเองก็เป็น คนที่ทำหน้าที่ในเกี่ยวกับการเฮ็ดช่อง YouTube เลยก็เป็นสื่อกลางเป็นสะพานให้ซื่อๆเนาะเพราะว่าเวลาที่ เขาเจ้าอยากได้เฟซได้ไลน์เนาะถ้าว่าทางเฮามีเฮาก็ทำการเอาให้เลยถ้าว่าบ่มีทางเฮาก็สิทำการไปเอาให้ได้เป็นสะพานให้แค่นั้นได้แต่เท่านั้นเนาะหลังจากนั้นก็ให้เขาเจ้าได้คุยกันเองเรื่องเงินเรื่องคำที่ว่ามีมีหลายคนเขามาคอมเมนต์ เรื่องเงินเรื่องคำนี่ทางเฮาก็คือบ่ได้รับรู้นำเนาะว่าเออ บ่ได้รับรู้นำว่า เป็นแบบใด เพราะว่าเขา ถ้าว่าบ่อยากถูกตั๋วถูกต้มเนาะก็คือที่ผ่านๆมาให้มาปรึกษาทางช่อง YouTube ก่อนว่าเอ้ยคนนี้ ถ้าว่าเอาเฟซเอาไลน์มานำช่อง YouTube คนใดเนาะก็ให้ปรึกษาคนนั้นว่าคนนี้เป็นจั่งใดนิสัยใจคอดีอยู่บ่เนาะคบหาแบบว่าอ่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจได้บ่ประมาณนี้ให้ให้ปรึกษาเฮาเนาะให้ปรึกษาเฮาปรึกษาเฮาได้ <coughs> ถึงว่าเฮาจะบ่แม่นคนวิเศษหรือว่าคน อ่ามีความรู้รอบด้านหรือว่ามีความรู้หลายก็เฮาก็สามารถแบบเออบ่งบอกให้ได้อยู่ ว่าเป็นประมาณใดหั้นนะทุกคนถ้าว่าถูกหลอกไปแล้วมาโทษทางเฮาเฮาก็คือ บ่ขอรับรู้หยังเนาะ โดย <laughs> โอเคขนาดบ่เว้าหลายทุกคนได้สี่ห้านาทีแล้วเดี๋ยวเขาไปโอบไปร่วมกับอ่ะน้อง หยังก็ <coughs> น้องพอลล่ากันเลยเนาะสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีน้องพอลล่า
โดยมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็
เป็นอะไรมื้อนี้เป็นตะเพงกว่าเก่า
โดย
เพิ่นแต่งตัวเป็นตะเพงเนาะทุกคนมื้อนี้
โดย
ไปไสน้องหล่ามื้อนี้
อยู่เรือน
อยู่เพื่อน <laughs> โน้นมื้อนี้เป็นวันเสาร์เลยเนาะ
โดย แม่น
เราพักโรงเรียนเลยทุกคน คือจังคือเฮามานี่ก็บางมื้อบางเทื่อก็ลืมมื้อเด้
โดย <laughs> มาเรื่อยๆเนาะ
อืมโดย มาหาเพิ่นนี่ก็สามสี่เทื่อแล้วเนาะ
โดย
โดย
อืมเป็นอะไรช่วงนี้ชีวิตการเป็นอยู่โอเคอยู่บ่
บ่โอเค
<laughs>
สบายดี
ปานใด
บ่โอเคปานใดว่ะ
เป็นอะไร มีเรื่องติดขัดบ่หรือจังได
ก็ บ่มีปานใด
อืม <laughs> ยิ้มงามเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมานี่เอายิ้มแบบตะแพงเลยทุกคนเลย บ่มีบ่ได้มีแบบว่าหมู่คู่มาเล่นนำบ่น้องละมือพักมือผ่อน
บ่มีมื้อนี้
อืม
แต่เก่ามีบ่
ก็มีอยู่
อืม
ย้านว่าแม่บ่ให้แบบบ่ให้เล่นนำไผเลยนะ
ไปลินเนาะ
ให้ลิ้น
โอ้ให้เล่นอยู่แต่แบบว่าบ่ให้ บ่ให้เล่นแบบว่าเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แม่น
หลายคน
แม่น
แสดงว่าหมู่เจ้านี่คือแบบว่าสินับคนได้แล้วบ่จัก ว่ามีจักคน
<laughs>
แม่น
ถ้าว่าคนที่พ่อแม่ห่วงนี่หมู่คู่จะบ่ค่อยหลายเดะ แม่นบ่เพิ่นเลือกให้เด้ อันนี้เพิ่นว่าเราก็เคยผ่านมา
แต่ก็ไม่ได้แม่นแต่ก็ไม่ได้ไปลินจังดีเลยบ่
บ่
อืมทำมามีแต่นอน
แม่น
เออเออเออ ได้สิเห็นโลกกว้างซะน้องละ
ในบ่ได้จังเห็น
จบมเจ็ดพุ่นบ่ <laughs> จบมเจ็ดพุ่นแหละบ่จักเนาะแม่เพิ่นจังสิให้ออกจากเรือน
แม่แม่ว่าสิบแปดปีจึงปล่อย
เอานี่ก็สิไปปีเลย
โดย
สิไปปีจังปล่อย
<laughs> บ่แม่น ซาวแปดปีจึงปล่อย
<laughs> สามไปปี
<laughs> แบบว่าใหญ่ใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่น
ใหญ่กว่านี้แล้วก็แบบว่าความรู้เพิ่นก็สิใหญ่ใหญ่ขึ้นนำ
โดย
โดย
อืมเพิ่นจังสิแบบว่าไว้วางใจให้ทางน้องเพิ่น อืมไปเล่นไปเที่ยวได้
โดย โดย
คือตอนนี้นะในสายตาเพิ่นนี่ช่วงสิยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
แบบว่าไปเล่นก็ย้านหมู่ตัวหมู่หยังหั้นนะ
แม่น
สมัยนี้มันเพิ่นเนาะ
<laughs> โดย
สมัยนี้ก็มีคน หลายนะว่าแล้วล่ะก็
อืม
เฮ็ดน้ำเฟซน้ำลาย
โดย ก็คือเป็นแนวใดเรื่องผู้บอกผู้บ่าว มีเข้ามาเรื่อยๆอยู่บ่
มีอยู่
โอ้มีมีเข้ามาเรื่อยๆที่ว่าคนใหม่หั้นใด
บ่ คนเก่าหั้นแหละ
ยังคุยกับคนเก่าอยู่
โดย
โอ้ หลายคนก็ว่าเปิดใจเล่นซี้นะเปิดใจเล่น เปิดใจเล่นๆซี้นะน้องละเข้าใจอยู่บ่
โดย
แต่คือทางน้องลานี่เปิดใจแท้หรือเปิดใจเล่น
เปิดใจแท้
อืม
หลายคนก็ถามมาว่า สาวลาวน่ะเปิดใจลิ้นๆเนาะ
โดย
แม่นแบบเปิดใจแบบมีจริงจังนะ แต่ทางเฮานี่ก็เปิดใจแท้หั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
เฮาก็อ่านใจเพิ่นมีออกคือกันหั้นนะว่าแท้หรือจริงหรือปลอมหั้นนะ
โดยเฮาก็ต่างแบบว่าถ้าบ่ได้ผู้บ่าวเนาะบ่ได้แฟนหยังซี้เฮาก็ต่างว่าหาประสบการณ์ในโต
โดย
ความรู้หรือว่าอ่า ความคิดของเฮามันก็จั่งสิได้ใหญ่ขึ้นกว่านี้เดะ
โดย
อ่าคือเฮาก็คิดไปในแง่บวกแบบนั้น
โดย
ถ้าว่าคิดในแง่ลบหลายมันก็บ่ดีเนาะ
แม่น
แต่แต่ตอนนี้ก็ มาหลายแล้วเนาะแบบว่าทางเฮานี่
โดย
โตะทางเพิ่นเก่งหั้นนะ
ทางสนุกมีหยังแบบว่าอยากถามบ่มี เอฟ ซี ฝากมาถามอยู่บ่
ตัวนี้ก็เพิ่นก็ไม่ได้ชูผ้าฮะมีแต่เข้าไปเห็นแวบๆหน่อยนึง
โดย โดยก็สามารถมีหยังของคาใจก็สามารถถามน้องเพิ่นได้เนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้เราก็ได้มาหาทางน้องเพิ่นแล้ว ก็จังสิได้แบบเคลียร์ประเด็น ที่แบบว่าหลายคนบ่เข้าใจให้มันกระจ่างจ้าแจ้งว่าซั่นซะเนาะ
แม่น โดย
คือสาวลาวแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ
แต่ทางเฮานี่ก็หมายความว่าตั้งช่อง YouTube เขาก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าอย่าลอกอย่าหลงทางเพิ่นเนาะ
โดย
แต่ว่ามีแต่อย่าฝากถึงทางเพิ่นนั่นแหละก่อนอย่าล้มก็พิจารณาใหม่เนาะก็ต้องถามทางเฮาก่อนหั้นนะมีแม่นว่าทันล้มแล้วล้มหั้นนะ
โดย
แม่นก่อนสิเอ็ดเลยก็ต้องเสร็จมาถามทางเฮาก่อนอันนี้ลาวเพิ่นไม่ได้เสร็จมาแม่นบ่หลายคนก็ไม่ได้เสร็จมา
อืม
มีแต่ว่าย่านแต่ทาง YouTube ฮู้ <laughs> ลมกันสองคน ตัวนี้ก็มีเกลเนาะ เรื่องลมกันสองคนก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นนั่นแหละแต่ก็ก่อนอื่นก็เย็ดเลยก็ต้องถามก่อนเนาะ
โดย
โดย
การไปมาหาแล้ว โอนไวหรือโอนซ่าก็ต้องถามก่อนว่าสมมาพาโคนบ่เนาะ อันนี้เพิ่นก็ต้องโอนปึบรถกะว่าสาวลาวลอก <laughs> ตามที่ได้ยินแบบคร่าวๆมาเนาะ
โดย
ทางสนุกเองก็ยังไม่ได้ทำจิ้มเข้าไปเบิ่งเนาะแบบคร่าวๆ
ส่วน
แบบเว้าเดาไปก่อนนะ
โดย
แม่นถ้าว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยหั่นแหละแบบเห็นตามที่ เลือนเห็น
มีแต่ว่า ค่อยๆร่วมกันไปเนาะถ้าว่าย้านถูกหลอกว่าซี้นะ
โดย กะเบิ่งกันไปก่อนนั่นแหละ
ถ้า เราก็บ่รู้ว่าทางใดหลอกทางใดเนาะน้องล่ะ
แม่น
โดย
บางทีนี่หนุ่ม หนุ่มมาหลอกเราก็มีหลอกว่าบ่มี เมียมีแฟนซี้นะ
แม่
แต่ส่วนหลายก็ทางเพิ่นหลายคนทางชาวลาวนี่ก็ถูกอกหักหลายเนาะ บางทีเพิ่นก็ลอกลูกลอกเมียเพิ่นมาล้มสุดท้ายแล้วลูกเมียฮู้ก็บอกทางชาวลาวก็มี
แม่
แต่ก่อนอื่นก็เยอะทางบ่าวโสดนั่นแหละส่วนลูกติดก็เอาก็เพียงแต่ว่า
บ่มีเมีย
แม่น ระหว่างสองกรรมสองฝ่ายจักแม่นพี่เหลือลอกพี่เหลือเนาะแต่ก็ประเด็นมาก็คือชาวลาวนี่ลอกบ่าวไทย แต่ก่อนอื่นก็โอนซาหรือโอนไวก็เบิ่งก่อนนั่นแหละเฮาหาก็เห็นหน้ากันเนาะสะเปียง
โดย คือบ่ให้พรอิหยังก็เนาะทุกคน
โดย
ใส่ ใส่แบบว่า จะเขาสิว่าอะไรเนาะพิจารณาก่อนทุกคนเด้
แม่น
พิจารณาไตร่ตรอง คือ หลายคนก็ว่าทางเฮานี่เว้าหลายว่ะบ่ปล่อยโอกาสให้น้องเว้าเลย
ตามมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
คือ คือน้องเพิ่นบ่ค่อยมักเว้าหลายเนาะถ้าเฮาบ่เฮาบ่เว้าเฮาบ่ถามนี่ก็คือสินั่งจ้องหน้ากันได้นี่ทุกคนเลย
โดย
<laughs> เพราะน้องเพิ่นก็บ่ค่อยแบบเอออยากเว้าหลาย ความรู้สึกเป็นอะไรแบบ ขี้คร้านเว้าบ่น้องล่ะหรือว่าอะไร บ่มีแนวเว้า
บ่ แม่
ม เฮาก็
ว่าน้องเพิ่นก็มีมักเว้าเนาะ
ก็บ่ได้แบบว่าเขินอายขนาดนั้นดอกเนาะ
โดย
อืมแต่เป็นคนที่ค่อนข้างว่าขี้อายเว้าน้อยซี้นะเนาะ
โดย
ก็บางทีนี่หนุ่มทักมานี่ถามคำตอบคำเพิ่นว่าแม่นบ่
โดย
<laughs> คือจักสิ จักสิเว้าแนวใดหั้นนะเนาะแม่นบ่คือสาวสาวเปียงก็คิดออกอยู่บางทีเพิ่นถามว่ากินข้าวแล้วบ่ทางเขาก็โดยซี้นะเนาะ แล้วก็แบบบ่ได้มีความ สิว่าไหนถามต่อ
โดย
คำถามหรือว่าคำตอบแบบว่าต่อๆไปเนาะ
โดย
อืม เลยก็เคยเคยถามเพิ่นอยู่บ่สมมุติว่าเพิ่นทักมาเฮ็ดหยังอยู่กินข้าวแล้วบ่ อ่านอกจากคำว่าโดยนี่ก็แบบ
จ้า
ถามไถ่เพิ่นอยู่บ่
<laughs> จ้าละ
ถามอยู่
ถามแบบถามหลายอยู่บ่หรือว่าสองสามคำ
บ่
คือ <laughs> คือแบบว่ารังรังเกียจหรือหรือแบบใดหรือเฮาบ่มีแนวเว้า
บ่มีแนวเว้า
อืมอืมอืม ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ค่อยเว้าหลายบ่ค่อยร่วมกันแบบว่าความสัมพันธ์มันสิ พัฒนาแบบช้าเดะ
โดย
คันเฮาเสร็จเอาเฮามีจักแนวเว้าคันถ้าเฮาโทรเอาให้แน่เนาะ
แม่น
เฮาถามนั่นถามนี่
แม่นเว้าโลด
<laughs> เฮาก็ยังพอได้เว้าถึงว่าเฮามีมักเว้าเฮาก็ยังได้เว้านำเพิ่นนะยังได้คุยยังได้ลมกันกับเพิ่นนะนะ
โดย
คันถ้าเสร็จนี่สักสนุกก็คือกันเสร็จมาสบายดีเนี่ยเฮาก็สบายดีตะกลับแล้วก็เพิ่นก็แล้ว
อืม
<laughs> มิด
ก็มีอยู่บ่แบบว่าคนทักมาแบบ เป็นพิมพ์เอาอะนะแต่บ่ได้โทรเสียงจักเทื่อ มีบ่
มีอยู่
อืมอืมอืมนั่นแหละต้องแบบ เบิ่งดีๆเนาะเบิ่งดีๆแล้วก็ระวังตัวไว้ก่อน
โดย
โดย
ย้านนะเขาเจ้าลอยเมียมา อาจจะบ่มีเวลาเวลามาคุยกับเรา
โดย
แต่สามารถเซตได้สินะ
โดย
โอ้เฮาก็ระวังตัวได้บัดนี้บ่แม่นแต่ว่าหนุ่มไทยระวังเนาะ <laughs> ก็ทางเฮานี่เป็นสื่อเป็นสื่อกลางเนาะทุกคนเนาะบ่ได้พร้อมทางนั้นทางนี้แต่ว่าอ่าอยากเตือนสติทั้งสองฝ่ายว่าซั่นซะ
โดย โดยทาง
จังบ่เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเออร้ายแรงเนาะ
โดย แต่ทางไทยนั่นก็ก่อนจะโอ้ยลมเฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ
อ่า อืม
แต่ทางบ้าวลาวนี่ก็ เฮาลมอยู่แต่ก็เฮาก็เบิ่งก่อนก่อนจะโอนซ่าหรือโอนไวก็เฮาก็ต้องลมกันไปก่อนเพราะว่าเฮาก็หาก็เห็นหน้ากันหั้นนะ เห็นหน้าก็หาก็เห็นทางช่อง YouTube ซื่อๆแต่เฮายังไม่ได้เห็นตัวจริงเนาะ
อืม
<laughs> คันถ้าเฮาตกมุกตกใจเฮาจัง พิจารณาไม่ไม่ถึงขั้นว่าหลายหรือน้อยก็นำใจเนาะ
โดย
โดย
คือน้องหลานนี่มักผู้ชายแบบใดก่อนน้องล่ะ นิสัยจะคอเพิ่นต้องแบบเป็นประมาณใด
นิสัยดีเป็นผู้ใหญ่
อืม
โดย
เบิดเบิดเท่านั้นบ่
โดย
นิสัยดี
เป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่กว่าเฮา
แม่น
รู้จักแบบฮักแพงเฮาสิบ่
แม่น
โอ้บ่มักแบบว่านินิสัยแบบว่าเออเจ้าจี้จุกจิกบ่มักเนาะบ่มักแล้วก็แบบสมมุติว่าเพิ่นห่วงเฮามักบ่มักอยู่บ่สมมุติว่าเอออย่าห้ามห้ามแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้มันบ่เหมาะบ่ควรบ่มักข่อยห่วงประมาณนี้แบบได้อยู่บ่
บ่ ก็ มักอยู่
มักอยู่หรือแนวใด
บ่มักปานใดแบบนี้
อืมคือว่าแล้วเฮาก็อยากแต่งตัวแบบตามใจเฮาเนาะ
แม่น
คือแต่ว่าในในส่วนนี้เฮาก็แบบว่าอยากให้เพิ่นรับเฮาได้
โดย
แต่ว่าคนสองคนต้องแบบว่ามีการปรับตัวเข้าหากันเนาะ
โดย
<laughs> คือว่าอะไรต้องคอยเรียนรู้กันไปทุกคนเอ้ยแล้วตอนนี้ก็คือยังโสดอยู่บ่
โดย
โดย
ยังโสดเนาะ
ยังไม่ตกลงปรงใจกันคักตี้ <laughs> เนาะคอยโอ้คอย
แม่น
เออ
ลมกันหั่นแหละ
ยังบ่มีบ่คนมาสั่งให้ปิดใจ
ยัง
โอ้ยังอยู่เนาะ
โดย
โดย
อืมอยากมีอยู่บ่
อยากมีอยู่
อยากมีอยู่เนาะอยากมีคนที่มาสั่งให้เฮาปิดใจ
โดย โดย
คุยว่าซั่นซะเนาะเฮาก็บ่อยากเสียเวลาหลายเนาะ
โดย
คุยหลายนี่ก็เมื่อยเนาะน้องละเมื่อยบ่
ก็บ่เมื่อยปานใด
บ่เมื่อยบ่
พ่อเพิ่นก็ไม่ได้ชูเสร็จดอกบางคนก็
โดย
คือวันเสาร์วันอาทิตย์สิก็มีแบบหนุ่มๆโทรมาเล่นนำอยู่บ่
ก็มีอยู่
อืมก็ได้คุยได้หยังกันอยู่เนาะคุยดนกันคุยกันดนสุดนี่ฮอดบ่ชั่วโมง
เกือบ
โอ้
เกือบชั่วโมง
<laughs> ก็ ก็ถือว่าโอเคพัฒนาเริ่มพัฒนาแล้วเนาะ
โดย
<laughs> จังไรก็จากอ่าเกือบชั่วโมงก็เป็นชั่วโมงจากชั่วโมงก็อาจจะเป็นสองชั่วโมงบาดก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอะไรทุกคนเลย
สองชั่วโมงลายแกก็เฮาก็อย่าไปเอ็ดเบะหั้นนะ <laughs> ดนลายนั่นเด้
ว่าบ่ได้เนาะบางทีพอคนของใจเด้
โดย
เฮาก็แบบคุยเบิดมื้อก็ได้ได้คนของใจนะ
โดย
<laughs> มันหักมีแบบ sixth sense sixth sense เฮาเองเนาะ
โดย
เฮาสิรู้สึกได้เองว่าเออคนนี้แม่นคนนี้บ่แม่น
โดย
น้องน้องสิรู้สึกเองบ่มีไผแบบว่ามาแนะนำอันนั้นนี่ให้ดอกแต่ว่าเฮาสิรู้สึกในตัวของเฮาเองว่าคนนี้แม่น
โดย
โดย
อืมคือเฮานี่มีแต่สนับสนุนให้ทั้งสองฝ่ายแบบว่าฮักมักกันอหลีเนาะ
โดยแต่ก็คือเว่าแหล้วเนาะ
ให้เป็นคนดีทั้งสองฝ่ายและก็เป็นคนจริงใจทั้งสองฝ่าย
แต่ก็ก่อนอื่นก็ก่อนจะลมก็เหยียบฟ้าตื่นหั้นแหล้วเนาะโอ้ท้องสนุก
อืม <laughs> สนุกอยู่ค่ะ
<laughs> ท้องสนุกก็ห้องกูกูอยู่ <laughs> เว้าเรื่องมีเป็นเว้าถามทองอยู่
<laughs> สนุกอยู่เขา
แม่น
สงสัยแนวเห็นนั่นเห็นนี่ก็คือสิเป็น
อาหารบ่ สงสัยเห็นแม่ทางหลังนี่บ่จังเนาะ
โดยปิ่นแม่เลยเนาะ
แม่น
โอ้ยตายแล้วเนาะ
อบก็ได้เด้
โดยประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเลยไปหาถ่ายทำกะสิกินข้าวบ่ค่อยตรงเวลาปานใด
โดย โดยแต่ก่อนอื่นก็ก่อนจะลมก็เฮาก็เบิ่งก่อนนั่นแหละมีแม่นว่าเฮ็ดแล้วแล้วก็ลงขลุ่มแล้วเนาะเฮาก็คอยเบิ่งก่อนเราเพิ่นว่าโอนซ่าหรือโอนไวก็ว่าชาวลาวอีก
อืม มีแต่ว่ายังโสดแล้วก็เปิดใจไว้คือเก่ายังหับเอาคนใหม่เข้ามาอยู่เนาะ
โดย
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 อืม
อัน
คือรุ่นเดียวนี่ล่มได้อยู่บ่เนาะบ่มักบ่
บ่
อันสมมุติว่าเพิ่นลื่นประมาณมีเนาะมีคนที่แบบว่า เอฟ ซี ของเอื้อยเนาะเพิ่นก็ทักเข้ามาถามรุ่นน้องเนาะรุ่นน้องของสาวบุนเปียงอ่าลื่นน้องนี่ประมาณอยู่สองปีเนาะเพิ่นถามว่าเอ้ยมักอยากลมอยากแบบว่าส่งน้องเฮียนสินะ
โดย
<laughs> ก็เป็นคนลาวได้คนลาวคือกัน
โดย
อืมเพิ่นก็ว่าอยู่ไสอยู่บ้านใดเพิ่นทักเข้ามาเล่นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
อือ บ่
ยังบ่เห็นบ่
แสดงว่าเพิ่นยังไม่ทันทักเนาะ
อืมคือเฮาก็ได้เอาเฟซเอาหยังให้เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นก็ว่าสิทักมาคุยลองเบิ่งเป็นแนวใดกะก็เลยแบบว่าเออส่งให้เพิ่นคุยลองเบิ่งเนาะหนุ่มลาว <laughs> บางทีก็คนนิสัยนิสัยดีว่าซั่นซะมันก็มีหลายเนาะ
โดย
บ่ว่าสิอยู่ไสมันก็มีเบิดนั่นแหละคนดีแล้วก็คนบ่ดีมีแต่ว่าเฮาก็ไต่ตองเอา
โดยก็ต้องพิจารณาเนาะ
ถ้าว่า แม่นถ้าว่าเฮาได้คนบ่ดีอีหลีก็อาจจะเป็นย้อนบุญวาสนาเฮา <laughs> เลือกหลายก็บ่ดีอีกได้
เป็นย้อนวาสนาเอาอีก
เลือกหลายก็ได้กิน
เลือกหลายก็เพิ่นบ่เอา
โดย <laughs> นั่นแหละเขาว่าเลือกผักได้กินบ้งกันเด้เออเฮาก็ต้องแบบพอดีพองามเนาะ
โดย
เออคือนั่นแหละเพิ่นก็เลยว่าคุยได้บ่เลยเอ้ยออกนอกเรื่องเมื่อกี้นี้เนาะ
โดย
ได้เนาะแบบลื่นทำประมาณสองปีแล้วก็เป็นหนุ่มอยู่ฝั่งลาวนี่แหละเพิ่นก็ว่าเอออยากส่งน้องเฮียนเด้คือว่าเป็นตาหักตาแพงสินะอยากลองคุยเบิ่ง
โดย
เออทางเฮาก็ส่งให้คุยแล้วมีแต่ว่าเพิ่นสิทักมาเองเด้อ
โดย
โดยโดยค่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวนกมีหยังอยากเพิ่มเติมบ่
กะหมดแล้วเนาะเว้าไปเบิดแล้ว
โดย
โดยก็ตามนั้นแหล้วเนาะแบบ
ก็มี โดย
อย่าฝ่าตื่นนั่นแหละก่อนล้มก็เฮาหาก็เห็นหน้ากันเฮาก็หยุดก่อนอันนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่โชคดีเนาะ
ก็มีแต่สิได้ขอตัวจบคลิปว่าซั่นซะเนาะเพราะว่าทางเฮาก็โอลมกับน้องก็เป็นเวลาโดนแล้วมีหยังก็สิมาอัปเดตแล้วก็เว้าในมื้อหน้า <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยที่ว่าทางทีมงานเฮาเว้าหลายเกินไปเนาะ
โดย โดย โดยถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำแหล้วเนาะโดย
โดยโดยสบายดีเด้อน้องหลาเด้อ
สบายดี